วันนี้ปลูกหลายอย่างนะคะ แต่หนึ่งในนั้นคือน้ององุ่น ปลูกสี่มุมของ ต้นกิ่งไผ่ที่เราปักไว้อยู่ ตรงนี้อะไปไหนน้ององุ่น นี่ตรงนี้ แล้วก็มีอยู่ในอ่างตรงนี้ แล้วก็มีต้นใหญ่อยู่นะคะ คราวนี้ นอกจากนั้นเราก็ยัง ลงไผ่ ไว้ในกระถาง เป็นไม้ประดับนะคะ แล้วก็ได้ปลูก ส้มโอ ซึ่งอยู่ด้านนู้นกับมะม่วงเขียวเสวย แล้วก็พริกไทย พริกไทยอยู่ตรงนี้ เป็นพืชผักสวนครัว เขาหลัง อยากทานอะไรก็มาเด็ดเลย นี่คือพริกไทย นี่พริกไทย แล้วก็ กะเพรายังโทรมอยู่เลย แล้วก็โหระพาสองต้นนะคะ เขาก็จะดูโทรมๆอย่างนี้ละ เดี๋ยวข้ามคืนไปเขาก็น่าจะดีขึ้น พรุ่งนี้มาดูกัน